สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ JCGTV นะครับเอ้ยสัตว์เสียงเนยเชี่ยแล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการ JCast Gamer นะครับผมนะครับสวัสดีครับคุณแม่เก็บ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรกันเก็บ
ชักว่าวโชว์ฮะ
เอ้ยเอ้ยเย่ เฮ้ยสัตว์กูอายกูแฟบอยู่แฟบ
เอ๊ะใช้มีดอะไรอะสปาร์ต้าอะ
โอ้ยสุด อุ้ยเนปาลไนสัตว์มีดกูเออ มาสัตว์มีดเนี้ยผมโคตรชอบเลยฮะแม่งเป็นอะไรที่หัวใจเรามากเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับนะครับ นะครับ เออเกิดอะไรอ่ะเอ้ยมีดนั้นนี่เก็บมีดนั้นเลย ติดใจเนปาลไนท์ติดใจเนปาลไนท์ดิเอ้ามีดหาย
ไม่เอา ไม่ใช่
หาพวก
นี่ยังไงวะ
มาสิไก่
ไอ้รับยู
เฮ้ยกูเกลียดมึง แล้วพ่อเนี่ย เราจะไปงานศพของคุณแม่กันนะครับ เฮ้ยทำไมผมไก่อย่างงี้วะมาสัตว์ มาเอ้ย ไอ้เชี่ยมึงโหดจังวะ โหดแต่เหลา
ฟุกอะ
โคตรโหดเลยเอ้ยเว้นขอใช้ในปันไหนมั้งงี้ เว้นเอามาใช้เขาอยู่ข้างหลังอะไป เฮ้ยมึงแก มาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย็ด
นี่โหดให้เหลา
ไปที่เหลาเลยไอ้เหี้ย โหดกากเหลา
เป็นยังไงวะ
ไม่รู้
เจอไอเลิฟอยู่กูแน่
อย่าไอ้สัตว์กูไม่รักมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตุ๊ด มึง
ไอเลิฟยูเอ้ย
ตุ๊ดเหรอ มึงตุ๊ดเหรอมึงไอ้เหี้ยตุ๊ด ไอ้เหี้ยตุ๊ด
โอ้
ไอ้เหี้ยตุ๊ดอย่าให้กูต้องใช้เนปาลไนท์นะครับ
โห ผมมาที่จังหวะ ไม่ผมมาเกิดนี่วะ
Do you feel cold the last left for session
ไอเลิฟยูอ้าว
กูเกลียดมึงไอ้สัตว์นี่แม่งก็ตุ๊ดนั่นแหละ
ยูเออเบ
มึ ง
อาเบ
ดีแล้วโอ้โห
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เกินไปอ่ะ มึงลงมาดิสัตว์ไอ้กำเฮ้ยมีดกู ไม่เก็บมีดกูวะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
อุ้ยเล่นมีนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเกียร์นี่จะนั่ง
เฮ้ยโหดแล้วเหรอโหดแล้วเหรอโห
เกียร์เหรอ เกียร์เหรอเกียร์เหรอสัตว์นั่งหาสัตว์
ก็โดนแล้วใช่ไหมโดนแล้วเหลือเท่าไหร่ละ
เกียร์เหรอฮะเหลือ38ครับ
เหมือนไม่ใส่ก่อนเลย
ก็มันเพิ่มกว่า10เองอะ
อ่ะ โอ้โห ฟันทีกับตายเลยวะ1938มีเกาะน่ะ
มึงฟันโดนอะไรโดนตัวใช่ปะ
ซ้ายเนี่ยอยู่ไหนอะ
แถวหัว
ไม่ถึงไม่โดนหัวนะ
ไอ้เหี้ยกูไปติดไมค์ครับไอ้สัตว์แม่งกดชิปนึกว่าจะไม่ตกไอ้เหี้ย มึงจะยังไงมึงจะยังไงวะฮะสัตว์หรือให้
ไหนหลังอ่ะ
เฮ้ยกำเปยมาเลยพี่เว้นลงมาเลยในเก็บผมในเก็บในเก็บในเก็บ กูเสียว มึงจะขึ้นมาทำไมสัตว์
ขึ้นมาก็ตาย
โอ้ดูท่านอน ไม่เอาอ่ะ หาแตกเลยเฮีย น้ำเบ้าเอ้ยไม่ใช่
ในป่าไหน
นี่ปานกาก เฮ้ยสเกต สังเกตนะครับผมสามารถบินได้นะแต่เขาบินไม่ได้ครับดูกูบินได้นะ มึงยังไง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 มึงยัง มึงจะยังไงล่ะ ฮะอีกเกลือ ไหนบอกไม่เก็บไอสัตว์ไหนบอกไม่เก็บเกียนมาอู้
อ้าวไม่มีแล้ว
อย่าให้ลูกแต่นี่บอ กว่ารักบอกไอ้กูเกลียดมึงก็กูเกลียดมึงอะ
I love you เออ เฮ้ย แม่งมาคือกากที่เกิดเลยอะ เกิดมาแม่งมีกากมาได้ไงนะ
เออกูเกิดมึงเกิดที่เดียวกูอะ ใช่
เออหลังตู้คอนเทนเนอร์วะ
เออเหมือนกูเลยเฮียกูฉีดกากไว้ เยสเป็นคำคอหมอจริงแปลว่า ความกากของมึงน่ะมัน นะ มันเริ่มทยอยขึ้นมาหาคุณแล้วเอ้ย กูนึกว่ากูนำมึงแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยยัง687อีกเหรอ สัตว์ สัตว์เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนออกมา
อยู่แถวๆรถอ่ะ
รอกูก่อนไอ้สัตว์มึงจะไปสัตว์รถไปซ่อมรถเหรอ อาชีพสุจริตจริงๆเลยนะซ่อมรถไอ้ซ่อมรถไม่ใช่ซ่อมมันนะครับ เอามึงนอนนะกูก็นอนง่วงจังเลย
โอ้ ลงมาละคลิป ไอ้ลูกยู
กู ง่วงกูง่วงโอ้ย สัตว์มันจะหัวแท้เหล่าไปแล้ว ทีพีกูไม่เว้นทีพีหน่อย ทีพีหน่อยดิ ไม่เป็นคนคงวันชายเย็ดตูด กดไปทีพีชื่อกูมึงทีพีงี้ทีพีไม่เป็นอู้กาก ทีพีได้กูให้100ยังไงไอ้กูให้แสนทีพีเลย กูไปประท้วง GM เลยอะเรื่องโปรอะ เฮ้ยแค่เว้นมาดีๆดิมึงอย่าเต้นรอเลยกูขี้เกียจเข้าไปหาเนี่ย เร็วคิมเหลือแค่4 นาทีเองเข้ามา
พี่ก่อนนะ
เอ้ยกูแพ้เว้นใช่ไหมเนี่ย เว้นให้กูฆ่ากูส่งของให้
ได้ยินไหม
กูส่งของให้
เฮ้ยโอ้โหมองไม่เห็น
<laughs>
โอ้โห
เกิดไหนวะสัตว์มาดิ อยู่ไหน
สวัสดีพ่อไม่อยู่อ่ะ
โอ้แม่งโหดว่ะสัตว์มึงโหดเหรอ
เปิดโรงพยาบาลดิของทีวี
มึงโหดเหรอสัตว์มึงโหดเหรอไอ้เชี่ย3 นาทีเพราะมึงตายในแค่เพิ่มในเกมในเย็บในกี้
ตามทันอยู่
กูตามไม่ทันมึงหรอก กูตามไม่ทัน มึง
ไอ้เล็บอยู่
กูเกลียดมึงไอ้เชี่ยนี่สัตว์นี่
เฮ้ยเล่นปีนี้เลยเหรอโหแท้เราอ่ะ
เลิฟพ่องได้เลิฟเพียงแหละวะ
เล็บอยู่เฮ้ย
กูรักมึงกูรักกูครั้นี้กูรักมึงแล้วกูไม่เกลียดใจเย็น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 เย็น
เออโห
กินลงไป โอ้โห ไหนวะมองยากอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่คุ้มกับชีวิตเลยแหละแก
ใส่ถุงมือบ้าง
ต่อให้กูเลือดแปดเลยอะกูเกาะ10ไอ้สัตว์กูเกาะ10กูเกาะ10ไอ้สัตว์
อุ้ยฟันโหฟันที่จังหวะ
โอ้ยเยเบช เนปาลกูต้องซื้อมาใช้มั่งนะเนปาลไนท์นะ มาสัตว์เนปาลของไนท์ของคุณไนท์คุณไนท์คุณไนท์คุณนายของคุณนายเอา เนปาลนาย
เฮ้ยคุณนายใช้หั่นผัก
ไอ้เชี่ยมันหนีกูไปไหนอะกูรออยู่หลังมึงอะ
เนี่ย ต่อยิกเลยไอ้พี่เนี้ย
เฮ้ยสเกสสเกสสเกส กูไม่ผิดจังหวะหรอกกูฟันทุกจังหวะไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูคิดถึงจังหวะว่ะไอ้เว้นมากูอยู่เนี่ย
คิดถึงจังหวะฮิฮิ
คิดถึงจังหวะฮิฮิฮิ
เห็นนะเห็น คิดถึงจังหวะฮิ
ฮิ
ฮิฮิฮิแม่มึงสิ
ฮิแม่งไงสัส มาเว้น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 ขอให้สกอร์เท่ากันได้ได้ป่ะได้ไหม
เล็บดูฝั่งไม่ได้ ไม่ได้ฮะ
ได้ดิสัตว์
ไม่จิตวิญญาณนะ
กูบอกว่าได้ก็ต้องได้ดิวะ
จะอุ้ยโอ้แท้เราโอ้โหเหลือโอ้โหลดแล้วอ่ะโอ้
คือมันโหดแท้เหรอวะเนี่ย
แต่ละ
โหดเหี้ยไอ้สัตว์11ตายฮะไอ้เหี้ยเวลาจะหมดแล้วมึงยังจะมาเล่นอีกเหรอ
เจเจ
มึงจะยังเล่นอีกเหรอไอ้สัตว์ฮะ
เอ้ยโอ้ยเกือบโดนน่ะโอ้โหเซ็ง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนออกมาเร็วๆ
ผมมาเกิดลุงมาเกิด
โอ้ยแหลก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  แฟบแม่งชอบแดกไอ้เหี้ย
ผมไปหาคุณ
แดกนั่นแหละพ่องอะ แฟบแม่งมึงอร่อยไหมแดกแดกเนี่ยแดกเฮ้ยมึงอยู่ไหนเร็วๆออกมาดิ
ไม่รู้จริง
กูต้องตามมึงให้ทันไอ้ได้เลยไอ้สัสไอ้สัส
นี่ก็เล่นเนปาลนะของผมเหรอ
นั่งไอ้ที่คุยเกียนไอ้เหี้ยพ่องอ่ะ วู้
เย่กาย
แม่งกาเย้ยสับอันใช้ป่ะ
มาเอามา
มาสัตว์มามึงมาโดนมึงมาโดนสัตว์
อุ้ยโอดให้เรา
เดี๋ยวกูซื้อมาใช้มั้งอะ
เราต้องอ่อนให้คุณได้เนี่ย
กูซื้อมาใช้มั้งอะไอ้สัส
สวัสดีครับ
โหเท่เรากูเกลียดมึงไอ้สัตว์ I love you I love you เหี้ยอะไรอะปัญญาอ่อนอู้
เกิดไกลเลยนะเย่
ยีดมัน แม่งโหดกับคู่อีกอะ อยู่ไหนวะ เว้นอยู่ไหนฮะ
นี่ชุดก็ดีมากเท่าไหร่
อยู่ไหนครับเว้นครับ
กำลังเดินมา
อยู่ไหนวะ ฝั่งนี้แน่เลย ใช่ไหมเอาไม่เจอ ไหนวะ
มาถึงละ
มามา มามามา มามามาโอ้โหแม่งเหมือนโปรเลยวิ่งอะ เมื่อกี้คล้ายๆเย็ด
อุ้ยโอ้ได้แล้ว
ไอ้เชี่ยเลยค่ะ54แล้วเล่นหน่อยเร็วกูจะตามมึงทันละ แค่ตัวเดียว เรียกมาหน่อยฮะเรียกมาหน่อยฮะเรียกมาหน่อยฮะ กูยอมตาย กูยอมตายกูยอมตาย
เฮ้ยดิ้นกบ
กูยอมเย้ท่าทำแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่
มาเร็ว
โอ้
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
เองนะ เราต้องมีสัจจะในหมดจง
คุณอยู่ไหนอะออกมาเร็ว มาตัดสินเลยมารอบเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เย็ดวิ่งวิ่งวิ่งหนีแล้วผมจะนั่งแล้วครับ โอเคครับผมจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบายครับ
โอ้เกียนอ่ะเอ้ยอย่าวิ่งหนีดิ